สายรถซ้อนหนึ่งนะครับเบื้องต้นรับแจ้งเอ่อไหม้ หม้อแปลงไฟฟ้า จากประชาชน
สำโรงที่เจ็ดเป็นพร้อมลงที่สามแสงสว่างชุด จับสำโรงที่เจ็ดพร้อมอุปกรณ์แสงสว่าง สายรถซอยหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสาม
ประชาชนเคลียร์ออกจากซอยหนึ่งไม่ได้นะเขาไม่ไม่ออกกันละ
สายรถซ้อนหนึ่งนะครับสายรถซ้อนหนึ่งตอนนี้เหตุเพลิงไหม้รับแจ้งจากประชาชนต้นเพลิงมาจากหม้อแปลงไฟฟ้านะครับตอนนี้
รถนะครับพวกยางรถพวกอะไร
รถน้ำของเทศบาลนครวอสิบ ที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
ในคลองเป็น หมายเลขไมล์หกสี่แปดแปดห้าหกสี่แปดแปดห้าวอสิบฐานครับ คุณหลวงที่หนึ่ง ที่ให้ตั้งจุดคัดกรองฝั่งไหนครับช่วง
ตอนนี้เพลิงลุกลามนะครับเพลิงลุกลาม
ใช้เป็นประโยชน์
สายรถซ้อนหนึ่งนะครับสายรถซ้อนหนึ่งเบื้องต้นต้นเหตุเพลิงมาจากหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ ตอนนี้มีรถดับเพลิงของเทศบาลนครวอสิบที่เกิดเหตุนะครับคันเดียวคันเดียว
มันไหม้ตรงหัวนอนผมพอดีเลย ป้าขึ้นมาตรงหัวนอนแบบ ไอ้เราเรียกกองเรียกพึ่งไฟไหม้ไฟไหม้
อันอันนี้สาเหตุเกิดจากอะไรครับนะ
น่าจะเป็นไฟช็อตหลังบ้านผมเลยเนี่ย
อ๋อไฟไฟช็อตหลังบ้านเลย
สาวเนี่ยหลังสาวผม
ครับ เบื้องต้นรับแจ้งจากประชาชนนะครับไฟช็อต เกิดจากสาเหตุเกิดจากไฟช็อตนะครับ